ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จวัดเกศไชโย พิมพ์เจ็ดชั้นเกศปลีมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าองค์นี้ครับเป็นองค์ที่สวยงามแล้วก็เป็นองค์ที่ผมชอบมากๆ เพราะว่าด้วยสีสันวรรณะเนี่ยครับ โอ้โห เป็นเนื้อเหมือนเนื้อฟักทองเลยครับ คือสีนี่จะออกอมเหลือง แต่ว่าผมเอามาให้ดูนี่อาจจะเพี้ยนในเรื่องของไฟที่ผมส่องให้ดู แต่ว่าองค์จริงอะครับจะเหลืองสวยงามเลย คือองค์นี้เป็นองค์ที่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเป็นพระยุคต้น เพราะว่าเรื่องของการแกะแม่พิมพ์เนี่ยจะยังไม่ค่อยชำนาญมากนัก เพราะว่าสังเกตจากการที่ทำเนี่ยครับดูที่ขอบด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง ผมสันนิษฐานว่าการแกะพิมพ์แบบนี้เนี่ยจะแกะพิมพ์ตื้นๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่ถอดพระออกมาแล้วเนี่ยยังต้องมากดขอบ เพราะฉะนั้นขอบจะเป็นนูนๆอุ้มๆเป็นหลังเต่า เห็นไหมครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติของการสร้างพระในยุคก่อนนะครับ เพราะว่านี่ฮะการปั้นการกดขอบด้านหลังแบบนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าแบบนี้คือใช้มือกดใช้มือแต่งให้ขอบมีความเรียบนี่ฮะสังเกตได้เลย คือแบบนี้มั่นใจเลยครับว่าไม่ได้เป็นพระถอดพิมพ์ หรือถ้าเป็นพระที่จะทำขึ้นมาเนี่ยครับแบบนี้ก็ต้องมาการมาแต่งขอบปั้นขอบ สำหรับผมเองนะครับมองว่าแบบนี้ดูง่ายมากๆ เดี๋ยวค่อยไปดูในเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงว่าเวลาที่เราขยายมาแล้วเนี่ยเนื้อฟักทองแบบนี้จะเห็นเป็นยังไง อย่างที่ผมพูดไว้นะครับ ช่องส่องพระกับสหมิตรเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องพระแท้พระเก๊ แต่ว่าเน้นความชอบเป็นหลักนะครับ พูดคุยกันได้แบบสบายๆนะครับว่าเห็นพระดูพระเป็นเพื่อนกันเนี่ยแล้วจุดไหนที่ท่านชอบ จุดไหนที่ท่านรู้สึกว่าเอ๊ะยังไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ก็พูดคุยบอกกล่าวกันให้ท่านอื่นๆเนี่ยได้ทราบด้วยนะครับ ลงความเห็นไว้ที่ท้ายคลิปได้เลย แต่ว่าผมเองเนี่ยครับองค์นี้ก็เป็นองค์ที่ผมเนี่ยก็แขวนบูชามาระยะหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นองค์ที่ชอบแล้วก็เป็นองค์ที่มีประสบการณ์ ก็เนี่ยครับที่ด้านข้างนี่จะเห็นขี้เกลือที่เกิดขึ้นเขาขาวๆนี่คือขี้เกลือนะครับ เพราะว่าผมแขวนนานนะครับ ก็จะแขวนสลับสลับกันไป แล้วก็ที่เส้นซุ้มเนี่ยฮะจะเห็นเลยว่ามีการกระเทาะออกไปแบบนี้ คือเรื่องของคราบขาวๆเนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกว่า เทคนิคบ้านๆของผมคือ ถ้าแขวนพระแล้วเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการงอกการเกิดขึ้นของคราบขาวๆเกิดขึ้นของแคลไซต์อะไรประมาณนี้เนี่ย ก็จะรู้สึกดี ไม่รู้ว่าท่านอื่นมีเทคนิคยังไงนะครับในการดูพระ เพราะว่า เรื่องของตำหนิแม่พิมพ์เนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยก็ดูเป็นไกด์ไลน์ครับ ดูเป็นเบื้องต้นแต่ว่าเราก็จะ พิสูจน์ด้วยตัวเองสำหรับผมเองนะครับ ก็ดูตามตำราตามอาจารย์ที่สอนเนี่ยแหละครับ แต่ว่าการมาแขวนบูชาแล้วดูการเปลี่ยนแปลงหรือว่า สังเกตของการคล้องพระว่า เราถูกโฉลกไหมหรือว่า เราเห็นอะไรเราสัมผัสอะไรได้ไหมอะไรแบบนั้นก็เป็นเทคนิคบ้านๆที่ผมใช้มาตลอด นะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ พูดคุยกันได้ทักทายกัน นี่ฮะที่ด้านหลังสวยงามจริงๆ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมจะสังเกตเห็นหลายๆองค์ที่ผม ชอบที่ผมรู้สึกดีเนี่ย ในเนื้อพระอะครับจะมีก้อน จะมีเม็ดที่อยู่ภายใน คือถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆคือเหมือนกับว่าการผสมมวลสารนะครับ มันจะมีมวลสารเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็นมวลสารเนี่ยลอยอยู่ที่แค่ผิวหน้าเท่านั้น แม้แต่ภายใต้ ผิวเนี่ยเราก็จะเห็นก้อนมวลสารด้วย แล้วก้อนมวลสารเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก้อนขาวๆบ้างเป็นปูนบ้างหรือว่าเป็นใสๆคล้ายๆกับเป็นข้าวสุกตากแห้งอะไรแบบนั้นเราก็ได้เห็น นะครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์เจ็ดชั้นเกศปลีองค์นี้เนี่ย พอเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงนะครับโอ้โห สวยงามครับไม่รู้ว่าท่านอื่น เห็นแล้วหลงเสน่ห์แบบผมหรือเปล่า เนี่ยครับความ เป็นธรรมชาติที่ผิวพระ ความไม่เรียบร่องรอยความเหนอะหนะที่ผิวพระ คราบขาวที่เกิดขึ้น การหลุดการกระเทาะออกไปที่เราจะเห็นเป็นลักษณะของความโค้งมนแบบที่หูท่านแบบนี้เห็นไหมครับ ผมว่าแบบนี้ดูง่ายครับดูเนียนตาแล้วก็เป็นพระเนื้อ เหลืองที่โอ้โหสวยจริงๆครับ หนึบนุ่มมากๆนี่ฮะลองดูคราบแคลไซต์ที่เกิดขึ้นแบบนี้สิฮะ คือจะบอกว่าเป็นคราบเกลือ คราบขี้เกลือขี้เหงื่อก็ว่ากันไปครับแต่ว่าการเกิดขึ้นของเขาอะฮะ เห็นผลึกที่เกิดขึ้นไหมครับ โอ้โหเป็นธรรมชาติมากๆนี่ฮะอย่างที่ผมบอกว่า ในเนื้อพระใต้ผิวพระนี่เราจะเห็นเม็ดขาวๆแบบนี้ คืออาจจะเป็นเรื่องของปูนดิบปูนสุกหรือปูนเปลือกหอยที่บดไม่ละเอียดก็เป็นได้ แต่ว่าความเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับ แล้วเราดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงมันชัดเจนมากๆ คือแนะนำไปหลายท่านแล้วนะครับว่าโอ้โหต้องหามาใช้ครับ ไม่ใช้นี่ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ดูคนเดียวครับ แต่ว่าพอเราเข้ากล้องกำลังขยายแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ เราทำภาพเราทำคลิปแบบนี้เรามาดูพระเป็นเพื่อนกันได้เลยเห็นไหมครับ นี่ครับดู อื้อหือ ไม่รู้ว่าท่านอื่นชอบแบบผมไหมนะครับเนี่ยฮะ อย่างที่บอกแล้วว่าพอเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงนี่เราเห็นความชัดเจน เห็นมวลสาร เห็นการย่อยสลาย เห็นการเกิดขึ้นของคราบแคลไซต์ คราบเกลือที่เกิดขึ้นแบบนี้ โอ้โห สวยงามอลังการเลยครับ ก็เดี๋ยวดูที่หน้าอกท่านก่อน นี่ฮะ เห็นมวลสารแบบนี้ เห็นเม็ดสีแดงๆแบบนี้ เห็นสีขาว ก้อนสีขาวอยู่ใต้เนื้อพระ โอ้โห ดู สวยงามครับ นี่ฮะ ความเป็นธรรมชาติอย่างที่ผมบอกว่า โอ้โห วันนี้ไม่มีกล้องกำลังขยายสูงเนี่ย ดูพระเนี่ยผมว่าเอามากๆ นะครับ ส่งให้ใครจะถามใครว่าพระเป็นยังไงเนี่ย ส่งแบบนี้ให้เขาดูครับ ผมว่าเขาฟันธงได้เลยฮะ ไม่ โอ้โห ไม่ นี่ครับดูความเป็นธรรมชาติของผิวพระ คือแบบนี้ยังทำกันไม่ได้หรอกครับ ของใหม่ทำไม่ได้ ไม่ ไม่เกิด เห็นไหมครับเนี่ยฮะ เห็นสีเหลืองๆที่จะอยู่ในเนื้อพระอีกทีแบบนี้ไหมครับ คือแบบนี้เราเห็นแบบนี้เราก็จบแล้วครับ ไม่ต้องคุยกันเยอะ สำหรับผมเองเห็นแบบนี้นี่ก็ อืม พอแล้วฮะ ใส่กรอบใส่ตลับนี่ก็ โอ้ แขวนสบายใจมากๆ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เห็นในร่อง เห็นในริ้วของฐานด้านล่างที่ผมบอกไหมฮะ ความไม่เรียบของเขา พอเราขยายดูผิวพระ เราจะเห็นสี ขาวสีเหลือง เห็นมวลสารซึมกัน โอ้โห สวยงามจริงๆครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึงครับ พอดูด้านหลังนะครับ โอ้โห เรื่องของ น้ำมันตั้งอิ้วนี่ไม่ต้องพูดกันเลย ชัดเจนมากๆ เรื่องของการย่อยสลายของมวลสาร นี่ฮะ เห็นการงอกการเกิดขึ้นของผลึกที่ผมบอกไหมครับ โอ้โห ชัดมากๆ คือแบบนี้ก็ ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วครับ ไอ้เรื่องตำหนิจุดตายนี่ก็ โอ้ไปว่ากันแล้วครับ สำหรับผมเองผมไม่เน้นแล้วฮะ ผมขอ แค่ว่าดูแล้วมีความเป็นธรรมชาติเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระที่เกิดแบบธรรมชาติแบบนี้ ผมก็เชื่อว่าแบบนี้ก็ พอใจแล้วครับ แล้วยิ่งเป็นพระในลักษณะที่เป็นพระยุคต้นเนี่ย โอ้โห มีไว้บูชานี่ก็สบายใจครับ ใส่กรอบใส่ตลับนี่ก็ออกนอกเสื้อโชว์ได้สบายครับ นี่ฮะสวยงามแบบนี้ไม่รู้ว่าท่านอื่นชอบหรือเปล่านะครับมีความเห็นยังไงก็ ลงคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลย อย่างที่บอกนะครับเน้นความชอบเป็นหลัก แล้วก็มีจุดไหนน่าสนใจก็เลยนำคลิปทำคลิปมาให้ดูดูภาพเป็นเพื่อนกันครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับเรื่องของความเห็นนี่ก็ ไม่ต้องกังวลนะครับ พูดคุยกันได้เดี๋ยวผมให้ดูจุดที่กระเทาะนิดนึงเพราะว่าองค์นี้นี่มีจุดที่กระเทาะหน่อยนึงครับ อันนี้จะเห็นเนื้อในเพราะว่าอันนี้มีการกระเทาะอยู่นิดนึงคราบขาวๆที่อยู่ด้านข้างขวานั่นคือเป็นคราบขี้เกลือชัดๆแหละครับแบบนี้เพราะว่าเหงื่อผมเข้าไปแต่ว่าเนี่ยฮะจะเห็นเลยว่าในเนื้อพระเนี่ยเราก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติจะเห็นริ้วเห็นเนื้อ เห็นไหมครับโอ้สวยงาม คือเนื้อใน สีเนื้อในเนื้อนอกนี่จะใกล้เคียงกัน โอ้สวยจัด ไม่รู้ว่าท่านอื่นคิดเหมือนผมหรือเปล่า นี่ฮะผลึกที่เกิดขึ้นชัดเจนมากๆเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกทีนะครับ นี่ฮะตำหนิจุดตายที่บอกว่าที่หน้าอกท่านเนี่ยจะเหมือนฟัน นะครับเหมือนรากฟันก็ว่ากันไปครับ แต่ว่าเรื่องของความเป็นธรรมชาติเรื่องของ คราบน้ำมันตั้งอิ้วเรื่องของคราบผลึกที่เกิดขึ้นเรื่องของมวลสารที่อยู่ ภายใต้ผิวพระอีกทีนึงความไม่เรียบความเหนอะหนะอะไรแบบนี้มันองค์ประกอบมัน ครบไปหมดแหละครับ องค์ประกอบความเก่าองค์ประกอบของอายุพระเนี่ยมันชัดเจนมากๆส่วนเรื่องของตำหนิจุดตายเรื่องของเส้น ที่จะไปชนซุ้มเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ครับฐานด้านล่างจะต้องไปชิดซุ้มอะไรแบบก็ว่ากันไปครับแบบนั้นแต่ว่าก็ อย่างที่บอกครับผมเน้นความเก่าเป็นหลัก ดูธรรมชาติความเก่าว่าความเก่าได้ไหมนะครับ นี่ครับสวยงามแบบนี้เลย ก็ชอบไม่ชอบนะครับพูดคุยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับการทำคลิป มาดูพระเป็นเพื่อนกัน สำหรับคนชอบนะครับคนชอบคนศรัทธาก็ดูพระเป็นเพื่อนกันถูกอกถูกใจยังไงนะครับมีจุดไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ